สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการจุดเดือดกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเธอบินตรงมาจากต่างประเทศค่ะคุณผู้ชม หลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้เป็นอย่างดีนะนั่นก็คือคุณมยุรา2หรือคุณคริสติน่าป๊อบนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณคริสติน่าป๊อบเนี่ยจะมาบอกเล่าประสบการณ์ การก้าวข้ามผ่านค่ะคุณผู้ชม การป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เธอเป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะที่เป็นสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า หลังจากนั้นเธอก้าวข้ามผ่านได้อย่างไร วันนี้มีคำตอบ รวมไปถึงค่ะ กับการเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งของเธอ เรียกว่าหวนกลับคืนสู่วงการไม่ว่าจะเป็นงานซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆเนี่ยนะในวงการบันเทิง เธอบอกว่าเธอพร้อมกลับมาสู้กลับมาเฉิดฉายในวงการบันเทิงแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานของเราต่อวิดีโอคอลไปหาคุณคริสติน่าป๊อบค่ะ ขอต้อนรับคุณคริสติน่าป๊อบในรายการจุดเดือดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่คริสติน่าป๊อบตอนนี้เดินอยู่ที่ไหนหรือไปที่ไหนยังไงคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พอดีเพิ่งเสร็จงานนะคะ แล้วก็ต้องมาเลยค่ะสำหรับรายการนี้ไม่มาไม่ได้ค่ะ
โอ้โห กราบขอบคุณอย่างยิ่ง เปิดรายการมาเมื่อสักครู่นี้เล็กซี่เปิดไปว่าคุณคริสติน่าป๊อปเนี่ยบินจากต่างประเทศมาเมืองไทย บินจากไหนไปไหนยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
เดินทางจากต่างประเทศมาเมืองไทยได้กี่เดือนแล้วคะพี่คริสติน่าป๊อป
ตอนนี้ก็มาประมาณ4 เดือนแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นหรือว่าการที่มาประเทศไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรคะพี่
4 เดือนค่ะ ก็คือว่าหลังจากที่เขามีช่วงในสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ก็มีการปิดประเทศ มีการปิดน่านฟ้า เราก็ไม่สามารถบินกลับมาเมืองไทยได้เกือบ3 ปีนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีภาวะนะคะของการโรคซึมเศร้าค่ะ
คือต้องบอกว่าจากโควิดที่ถูกกักตัวหรือจากโควิดที่เขาห้ามออกไปไหนทำให้เกิดเป็นภาวะซึมเศร้าสำหรับพี่คริสติน่าป๊อปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ใช่เลย ก็คือว่าอาการมันก็เหมือนกับว่าเรา เรารู้สึกว่าเรา ไม่มีความสุขเรารู้สึกว่าเราเหมือน ถูกกักขังเรารู้สึกว่าเราไม่มีความอิสระในชีวิตเลยนะคะเพราะว่าการอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าคนอยู่ต่างประเทศจะทราบว่าที่นั่นน่ะคือด้วยสังคมของเขาว่ามันก็คือเหมือนตัวใครตัวมันอยู่ใครอยู่มันบ้านใครบ้านมันโอกาสที่จะออกมาเจอกันปกติมันก็น้อยอยู่แล้วแล้วช่วงจังหวะที่มาเจอโควิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำให้เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และคือคุณสามีเนี่ยก็จะทำงานนะคะเพราะฉะนั้นนะภายใน5วันเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราไม่อยากอยู่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่อยู่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
คือมีโอกาสไปพบจิตแพทย์หรือว่ามีรับคำปรึกษาทางด้านจิตเวชบ้างไหมคะพี่ขา
ใช่ค่ะก็มีการพบแพทย์เพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจพบแพทย์เพราะว่า เรานะคะนี่เป็นรายการแรกเลยที่เปิดเผยก็เราถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายนะคะเพราะคือเราก็อยากจะกระโดดลงมาจากที่สูงนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า บอกไม่ถูกค่ะมันจะเหมือนมี เหมือนเรามี อีกหนึ่งคนอยู่ในตัวเราเหมือนแบบพยายามจะสื่อว่าโดดสิ โดดเลยทำเลยอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่ทราบว่าคนอื่นเนี่ยอาการแตกต่างกันยังไงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเคสไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ สภาวะแวดล้อมแต่ละคนเนี่ยซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะคุณหมอบอกว่ามันไม่เหมือนกันแต่อย่างของกรณีของพี่ป๊อปเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเรา
ค่ะ
อยากที่จะทำร้ายตัวเองอยากจะ เขาเรียกอะไรฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พี่คริสติน่าป๊อบก็เป็นคนสดใสเป็นคนร่าเริงมาโดยตลอดจนวันหนึ่งท่ี่ในส่วนของโควิด
ใช
-19 มันอาจจะมีการกักกันบริเวณหรือห้ามออกไปไหนมาไหนทำให้จากคนร่าเริงคนหนึ่งกลายเป็นคนเครียดเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็ลองนึกภาพนะคะเหมือนเราจะต้องอยู่ในกองสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แล้วเราไม่สามารถออกไปเจอผู้คนได้เราไม่สามารถมีสังคมได้เพราะว่ามนุษย์เรานี่เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมคะการพบปะผู้คนการจอยการกินข้าวร่วมกันหรือการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันที่เราจะต้องทำเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เลย
มันใช้ระยะเวลาในการสะสมนานไหมคะพี่กับอ๋อนี่คุณโก้ธีรศักดิ์สวัสดีค่ะคุณโก้พี่โก้
คุณโก้ธีรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จุ๊บแจงด้วย
แล้วก็แม่จุ๊บแจงคุณจุ๊บแจงนะคะสวัสดีค่ะ สิ่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ากำลังใจจาก
ใส่หน้ากากทำไม
ก็เรา
เพื่อนๆเนาะ
ไม่ใช่
อยู่คนเดียวไป
ใส่มาเออ
อยู่คนเดียวได้ไหม
ถอดหน้ากากมุมนู้นดีกว่า
อ๋อนะคะนะถอดหน้ากากได้นะคะขออนุญาตนะคะเพราะว่าเราก็เคารพกฎนะคะอันนั้นเดี๋ยวจะถอดหน้ากากเล็กน้อย
ค่ะ
นะคะอ๋อเขาได้ร้านนั่งแล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะได้ถอดหน้ากากแล้วก็คุยสบายๆดีกว่า
คือต้องบอกว่าเราเนี่ยเจียดเวลานะขออนุญาตเวลาของคุณคริสติน่าป๊อบมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อพี่คริสติน่าป๊อบขาในส่วนนี้คือ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราสังเกตอาการของตัวเองหรือคนรอบข้างเป็นคนสังเกตอาการของเราคะ
ก็จริงๆแล้วก็อาจจะเกิดจากสามีก่อนเพราะว่าเห็นว่าหนึ่ง ในการที่ไม่มีอารมณ์ร่วมในการทานอาหารไม่มีความสดใสร่าเริงที่เราเคยเป็นเพราะว่าด้วยอาการของเราปกติโดยนิสัย เราเป็นคนที่สนุกมากร่าเริงเป็นคนที่enjoy กับชีวิตมากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เราไม่คิดเกี่ยวกับว่าเราอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเราจะซึมเศร้าคือว่าเราใช้ชีวิตอยู่มาเกือบ30 ปีแล้วมันทำให้เราเข้ากับสภาพแวดล้อมปรับตัวได้คือดีแล้วก็หาแต่พอวันนึงเนี่ยมันเกิด โรคของโควิดระบาดเนี่ยมันทำให้เหมือนว่าหนึ่งเราถูกกักกันบริเวณสองเราไม่สามารถพบปะผู้คนได้
อืม
แล้วการที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันต่างจากเมืองไทยคือว่าเราข้างบ้านเราเนี่ยเขาจะไม่มีการมาฮัลโหล
ค่ะ
say hello กันไม่ค่ะคือต่างคนต่างอยู่ยิ่งปิดประตูบ้านเลยเพราะว่าทุกคนก็กลัวการระบาดของเชื้อโรคถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหมือนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมอะค่ะอย่างที่บอกมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอาการของเราเนี่ยเริ่มแรกนะคะเกิดจากการเบื่ออาหารก่อนพอเบื่ออาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
นอนก็ไม่เป็นเวลานอนไม่ค่อยหลับค่ะแล้วก็จะมีความหงุดหงิดโดยที่ไม่มีสาเหตุ
อืม โอ
อันนี้คืออาการที่ดิฉันเป็นนะคะที่พี่ป๊อปเป็นแล้วจากนั้นพอมันหนักมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไม่อยากมีชีวิตอยู่เราอยากทำร้ายตัวเอง
้
มันทำให้เรารู้สึกว่า โลกใบนี้มันไม่สดใสแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มองเห็นว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงโรคระบาดขนาดนี้ประเทศปิดขนาดนี้น่านฟ้าปิดไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนที่เราเคยใช้ชีวิตได้อย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
เราอยู่ไปเราก็ไม่มีความสุข
คือต้องบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเล็กซี่มีโอกาสได้ดูไลฟ์นะคะในไลฟ์สดของคุณคริสติน่าป๊อปมีการร้องไห้หรือว่ามีการรู้สึกตัดพ้อ
ค่ะ
ในหลายๆเรื่อง
ใช่
คือไลฟ์นั้นคือจากความรู้สึก
ใช่ค่ะ
ร้องไห้ออกมาเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงคุณคริสติน่าป๊อปมากนะตอนนั้น
ร้องไห้ ใช่ค่ะคือวันนั้นนะจำได้เลยว่าอีก2 วันเราจะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วซึ่งตอนนั้นแน่นอนค่ะโลกมันเริ่มระบาดแล้วแต่เราไม่คิดถึงขั้นว่าเขาจะปิดน่านฟ้าเราไม่สามารถทำให้เราเดินทางกลับประเทศไทยได้ซึ่งหนึ่งอย่างที่เราห่วงคือเราห่วงคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็พูดง่ายๆว่าคุณแม่นอนติดเตียงเราก็ดูแลอยู่แล้วเรากลับไปครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็กะว่าจะกลับไปสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็กลับไปอยู่กับคุณแม่แต่ปรากฏว่าเกือบ3
ค่ะ อืมค่ะ
ปีที่เราไม่ได้กลับมาแล้วคุณคิดดูสิคะว่าสภาพของคนที่มีความตั้งใจที่จะกลับมาดูแลแม่นะคะแล้วก็คุณแม่ก็ป่วยด้วยเนี่ยแล้วมันไม่สามารถเดินทางได้ มากค่ะ
อ๋อ
มันเลยทำให้รู้สึกว่า กลัวพูดตรงๆว่าอีกลึกๆคือกลัวคุณแม่จะ ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เหมือนกับเราก็
นี่นะคือเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆ
ค่ะเหมือนกับเรา ก้าวเข้าใกล้กับการเป็นสุ่มเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าอย่างมากถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า สามีได้พาไปปรึกษานะฮะไปถึงแพทย์เลยนะเขาก็จะมีการทดสอบจิตของเรานะจิตแพทย์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ผู้หญิงจิตแพทย์ผู้ชายการให้ยามานะแต่ยาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นทางการแพทย์ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ทราบเท่าที่ถามคุณหมอมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทานแล้วทำให้เราผ่อนคลายทำให้เรานอนหลับได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ ถามว่าดีขึ้นไหมมันดีในระดับหนึ่งเพราะว่าเราสามารถนอนได้สามารถ ได้มีโอกาสได้พักผ่อนมากขึ้นอันนี้คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังจมปลักอยู่กับความทุกข์
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ ดึงสติเรากลับมาเนี่ยคิดว่าเราคงไม่อยู่ถึงวันนี้ค่ะ
อืมคุณหมอมีให้คำแนะนำใดๆเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากคุณหมอก็บอกว่าอยากให้มีเหมือนทำกิจกรรมอะไรมากขึ้นสิ่งอะไรที่เราชอบทำอะไรอย่างเช่นโอเคกันถึงเราจะถูกแบบว่าในช่วงแบบว่าเขาเรียกอะไรต้องกักบริเวณใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวคุณหมอบอกให้คิดอย่างนี้ค่ะว่าไม่ใช่เราคนเดียวในโลกใบนี้ที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
ทุกคนบนโลกใบนี้ มี จะต้องใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกันหมด อันนี้หนึ่งสิ่งที่เราคิดว่าจริงนะมันไม่ใช่เราคนเดียวและอย่างหนึ่งประการที่สองคือว่าคุณหมอถามว่าเรายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อจะดูแลคุณแม่ไหมอันนี้เป็นจุดทำให้เราคิดได้
อืม
จริงนะเราจะอยู่ใน
ค่ะ
ภาวะแบบนี้ไม่ได้เราจะซึมเศร้าแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องอยู่ต่อแล้วจังหวะที่บังเอิญว่ามันมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า TikTok เข้ามาพอดี
ค่ะ
อันนี้ถือว่าแบบต้องขอบคุณเลยนะผู้ก่อตั้ง TikTok นี่ทำให้เราเปิดโลกกว้างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวพี่ป๊อบเองเนี่ยถ้าคนติดตามมาแล้วจะทราบว่าเราโด่งดังจากการเราทำคลิปเราโด่งดังจากในยุคนั้นก็เป็น
ค่ะ
Socialcam นะฮะทำให้เรามีชื่อเสียงได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นพอมีแอปพลิเคชันของ TikTok เข้ามาเนี่ยก็ทำให้เราได้แสดงความสามารถ
อ
ลิปซิงค์การเต้นร้องรำทำเพลงแล้วก็ทำให้เราได้มีการ
ืม
สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนดูอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้ ถึงมันจะถูกปิดกั้นแต่มันยัง เปิดนะคะกับ ทางโลกโซเชียลนะทำให้เราไม่ได้เหงาไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่เราคิดนะฮะก็ทำให้เราไปร้องเล่นเต้นระบำอยู่ใน TikTok นะฮะแล้วก็ทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้นและอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ Clubhouse เกิดขึ้นมาไล่ๆกัน Clubhouse ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ทำให้เราได้เข้าไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่เราคนเดียวที่เราอยู่บนโลกใบนี้อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมของเรา แต่เราสามารถอยู่ในโลกกว้างโลกของโซเชียลมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน ความเศร้าให้เป็นความสุข แล้วก็ ให้กำลังใจตัวเอง อย่างที่ทำให้เราตั้งสติได้คือธรรมะค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าธรรมะเนี่ยใช้ได้นะคะเป็นสัจธรรมจริงๆ
อืม
สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยก็ต้องขอแนะนำนะสำหรับใครที่มี ความรู้สึกว่าท้อแท้เหนื่อยล้า เราโลกสวยว่าพอทุกข์แล้วเข้าพึ่งธรรมะไม่ใช่นะคะแต่ธรรมะเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้ไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุข แล้วมันเป็นสัจธรรมชีวิตเป็นการสอนเรานะให้เรารู้จักการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข อยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข โดยที่เราต้องไม่ยึดติดนะไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ สุข รู้ว่าสุขทุกข์รู้ให้ทันทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
คือขออนุญาตพูดถึงแอปพลิเคชัน TikTok หน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ป๊อปบอกว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยทำให้พี่ป๊อปเนี่ยก้าวข้ามผ่านการเป็นโรคซึมเศร้าด้วย สิ่งที่เราทำใน TikTok หรือเล่นใน TikTok คือทำอะไรบ้างคะพี่
ส่วนมากก็จะเป็นการ lip sync ค่ะ เพราะเราเนี่ยเกิดมาจากการ lip sync นะคะเราเกิดมาจากการ lip sync lip sync อะไรก็คือ lip sync เป็นละคร ตอนนั้นละครเรื่องอะไรกันดัง เราก็ lip sync หรือว่าเอาละครเก่าๆมาย้อนยุคเราก็จะแต่งตัวเป็นคนแก่บ้าง เป็นผู้ชายบ้าง เป็นผู้หญิงบ้าง หรือไม่ก็เป็นเพลงนะ ซึ่งเพลงกำลังกระแสมาดัง ๆ อย่างเงี้ย
อื
เราก็แต่งตัวนะคะเลียนแบบแล้วก็มา
ม
lip sync อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งตัดต่อเองทำเอง เนี่ยแหละค่ะมันทำให้เรา มีเวลา ให้กับตัวเองมากขึ้น มีเวลาที่จะสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็ให้กับตัวเราเองด้วย
community หนึ่งหรือว่าสังคมหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนที่อยู่ใน TikTok เนี่ยเขาให้กำลังใจอย่างไรบ้างคะพี่ป๊อปขา
ค่ะ โอ้เยอะมากต้องขอบคุณเลยนะคะไม่ว่าจะเข้ามาทางไลน์ทาง Facebook ทาง TikTok นะคะตอนที่เราไลฟ์แล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบคนที่เขาติดตามเรามากๆ แล้วเขาก็ติดตามเรามานานเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจเหมือนกับเขาเข้าใจในภาวะที่เราอยู่ เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะคะเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าคนไทยไกลบ้านเนี่ย มันเหงา มันซึม มันเศร้า ถ้าเราไม่ปรับอารมณ์ ไม่ปรับตัว ไม่ปรับชีวิตตัวเองให้เข้ากับวัฒนธรรมของเขาหรือการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเราอาจจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไม่ได้สุขสบายอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
อืม
บอกว่าอาจจะบอกอยากใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกจังเลย สวยหรู มีความสุข ดูแล้ว เขาเรียกอะไรล่ะ ประเทศเขาเจริญกว่า แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าไม่มีที่ไหนนะคะบนโลกใบนี้น่าอยู่เท่ากับแผ่นดินเกิดของเราค่ะ
อื พี่ป๊อปค่ะในปัจจุบันนี้หลายๆคนก็มีภาวะนะคะในส่วนของการเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าบ้างหรือว่าภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้าอยากจะให้พี่ป๊อปให้กำลังใจหรือแนะนำเคล็ดลับในการก้าวข้ามผ่านโรคซึมเศร้าไปให้ได้มีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าก่อนอื่นนะคะต้อง ให้กำลังใจตัวเองก่อนอื่นเลยนะให้กำลังใจตัวเองค่อยๆคิดค่อยๆดึงสติกลับมานะคะแล้วก็ถามตัวเองว่า อะไรที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้หนึ่งเราชอบทำอะไรชอบปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เลยค่ะชอบที่จะออกกำลังกายออกกำลังกายเลยค่ะหรือว่าชอบที่จะร้องรำทำเพลงหรือบางคนชอบที่จะ เล่นอยู่ในแอปพลิเคชันเล่นเกมหรือว่าทำคลิปต่างๆใน TikTok หรือเข้าไปหรือแม้แต่อาจจะเป็นแค่ผู้ชมอย่างเดียวก็ทำได้นะซึ่ง พี่ป๊อปเชื่อว่าอย่างนี้นะคะว่า ความบันเทิงเนี่ยมันจะทำให้เรารื่นเริงนะเราอย่าจมปักอยู่กับความทุกข์เราอย่าเอาความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมาแบกอยู่ เพียงคนเดียวให้เราคิดอย่างนี้นะคะว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะอยู่กับความทุกข์ไปตลอดชีวิตหรือไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะมีความสุขได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น เกิดเป็นมนุษย์แล้วนะคะสุขทุกข์นะคะมันมีอยู่ วนอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งรีบตายนะต้องพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งรีบตายค่ะเพราะว่าชีวิตยังมีอะไรให้ทำตั้งเยอะค่ะ
นี่คือท่องไว้ได้เลยนะ
ต้องพูดอย่างนี้เลยชีวิตมีอะไรให้ทำตั้งเยอะ
อย่าเพิ่งรีบตายอย่าเพิ่งรีบตายอันนี้คือคำ
ใช่ อย่าเพิ่งรีบตาย
ที่ติดปากได้เลยเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ชมผลงานของคุณคริสติน่าป๊อปไงหลายๆคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบตาย
อย่าเพิ่งรีบตายชีวิตมีอะไรให้ทำเยอะเพราะว่าการที่จะเกิดเป็น
ล่าสุดเห็นบอกว่าพี่คริสติน่าป๊อปเนี่ยกำลังมีผลงานในส่วนของการกำลัง on air อยู่ตอนนี้ด้วยเป็นซีรีส์เรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อที่ ผ่านไปแล้วค่ะน้องเล็กซี่ผ่านไปแล้วก็ Hotel Star The Series นะคะสามารถไปย้อนชมได้นะคะออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ Hotel Star The Series สุดรักนักการโรงแรมเป็นซีรีส์ที่น่ารักมากเลยนะคะแบบมีกลิ่นไวน์เล็กๆนะคะอยากให้เข้าไปติดตามชมนะสามารถย้อนดูได้เลยค่ะ Hotel Star The Series นะผลงานล่าสุดของพี่ป๊อปนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้รอระหว่างการถ่ายทำอยู่นะคะรอคิวการแสดงแล้วก็งานพิธีกรก็ยังรับนะคะแล้วก็งาน อีเวนต์งานอะไรงานเอ็ดรับหมดนะคะก็ต้องฝากผ่านรายการนี้ด้วยนะคะใครสนใจนะคะอยากให้ไปร่วมงานเป็นพิธีกรเล่นละครรับเชิญหรือว่าไปสร้างสีสันให้กับงานบันเทิงนะก็ยินดีค่ะฝากผ่านรายการนี้ด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าการกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้กะว่าเดินเครื่องเต็มที่แล้วก็มอบเสียงหัวเราะมอบความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนแบบนี้เลยถูกไหมคะ
เต็มที่ ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะแต่อย่างอื่นก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแฟนคลับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่กลับมาแล้วนี่ให้โอกาสเราในการทำงานกับวงการบันเทิงนะคะก็อยากจะบอกว่าขอพื้นที่เล็กนะคะให้กับมยุรา2อีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วรับปากเขาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานละครงานพิธีกรรับหมดค่ะ ฝากด้วยนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าชื่นชอบงานเกี่ยวกับเรื่องของการเต้นด้วย จะมีการขยายหรือว่าการเพิ่มสเกลไหมคะกับการเต้นหรือการร้อง
ชอบมาก
cover หรือ lip sync หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
จริงๆ ถ้าถามว่าถนัดจริงๆแล้วถนัดลิปซิงค์มากกว่านะแต่เราก็เคยถ้าคนติดตามพี่ป๊อปจะทราบว่าเป็นตินาด้วยนะคะเป็นตินาก็ได้เขาเคยออกรายการหนึ่งรายการทางช่องพูดได้ไหมคะทางช่อง
อืม ได้ค่ะ
พูดได้ใช่ไหมคะ ค่ะรายการ World War Star ตอนนั้นก็ไปประกวดก็เป็นตินาประกวดรายการ Thailand Got Talent Season 4นะคะใครยังไม่เคยดูลองย้อนเข้าไปดูพิมพ์ได้เลยนะใน Google คริสติน่าป๊อป Thailand Got Talent Season 4นะก็จะเห็นพี่ป๊อปไปแสดงความสามารถตรงนั้นนะคะแล้วก็ผลงานละครจริงๆก็มีเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะบางคนอาจจะไม่เคยทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นจองเวรทางช่อง Workpoint ตอน ท้าคนเป็นเห็นคนไหนนะคะแล้วก็ผมม้าหน้าเต๋อนะทางช่อง PPTV แล้วก็ มารยาสีรุ้งทางช่องไทยทีวีแล้วก็
อื ม
เดี๋ยวนะคะเรื่อง มงกุฎ ริษยาทางช่อง8ก็ได้รับเชิญไปจริงๆแล้วเล่นซีรีส์เล่นละครบ้างนะบางคนอาจจะไม่ทราบก็ฝากติดตามด้วยหรือว่าฝากติดตามใน Facebook นะคริสติน่าป๊อปป๊อปนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะ ตามด้านล่างเดี๋ยว
นี่เรียกว่าเต็มที่มากๆถามกันแบบนี้ก่อนพี่คริสติน่าป๊อปเพื่อนๆเมื่อกี้นี้พี่โก้ธีรศักดิ์พิธีกรของช่องเราแล้วก็คุณจุ๊บแจงวิมลพันธ์ก็พิธีกรของช่องเราเขาให้กำลังใจคุณอย่างไรบ้างคะบรรดาเพื่อนๆเนี่ย
ให้ขึ้นให้ดู ต้องบอกว่ามากที่สุดและยิ่งการกลับมาของเราครั้งนี้นะฮะก็ได้คุณโก้ธีรศักดิ์จุ๊บแจงแล้วก็ขอเอ่ยคนคุณปุ้ยอรัญญาพี่เป๊ปนพสิทธิ์นะฮะคือคนเหล่านี้คือผู้ใหญ่ใจดีเป็นกัลยาณมิตรนะคะที่
ค่ะ อื ม
ต้อนรับเราทุกๆครั้งที่เรากลับมาเมืองไทย
ค่ะ
ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานการกลับเข้าสู่วงการบันเทิงก็ต้องฝากขอบคุณผ่านทางรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เป๊ปนพสิทธิ์พี่โก้ธีรศักดิ์จุ๊บแจงวิมลพันธ์ปุ้ยอรัญญานะคือบอกเลย4คนนี้เนี่ยแบบสุดนะคือเป็นกัลยาณมิตรที่แท้เป็นเพื่อนนักแสดงที่ให้กำลังใจไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยเนี่ยเขามีการโทรข้ามประเทศด้วยนะไปให้กำลังใจตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
อย่างนี้คือ การทำงานวงการบันเทิงของไทยแล้วจะบินไปใช้ชีวิตที่นู่นอีกไหมคะพี่
ก็อาจจะต้องบินไปบินกลับนะคะเนื่องจากพี่ป๊อปก็เป็น citizen ของประเทศเยอรมนีแล้วนะคะก็สามารถจะบินไปบินกลับได้นะคะถ้ามีงานนี้รับรองค่ะว่าอยู่เมืองไทยยาวค่ะก็อาจจะต้องมีการกลับไปเพราะว่าสามีเป็นชาวเยอรมันไงเราก็ต้องกลับไปหาสามีบ้างเล็กๆนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่ได้ทำงานกับวงการบันเทิงเนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบและสามีเราเนี่ยก็จะสนับสนุนเขาจะเข้าใจเราคืออยากให้เรามีความสุขคือสามีเป็นคนดีมากคือแบบว่าอะไรที่เป็นความสุขของภรรยาจัดเต็มไปเลยค่ะอย่างตอนนี้จริงๆแล้วจะต้องกลับเยอรมันอีก3วันก็เลื่อนตั๋วไปเพราะเนื่องจากว่ามีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะตอนนี้แต่ก็ยังว่างที่จะรับงานอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ฝากด้วยค่ะ
นั่นหมายความว่าสามารถรับงานในวงการบันเทิงไทยได้แบบเต็มที่ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค
เต็มที่
ถูกไหมคะ
ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
คุณสามารถบิน้เช้าแล้วทำงานเย็นก็ได้แล้วก็บินกลับไปเยอรมันใหม่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล ว ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเพราะว่าพูดง่ายๆเลยว่าเราบินแค่วันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นน่ะวันเดียวไม่มีปัญหาค่ะขอให้มีงานนะคะคริสติน่าป๊อปมยุรา2พร้อมรับงานค่ะฝากด้วยนะคะงานหนังงานละครงานพิธีกรเรียกได้ผ่านทางรายการนี้ได้เลยนะคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นถึงความสดใสของคุณคริสติน่าป๊อปโดยตลอดนะคะอย่างนี้ดีกว่าพี่คริสติน่าป๊อปหลายๆคนเนี่ยคิดถึงลีลาการ lip sync ของพี่คริสติน่าป๊อปนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ตั๊กมยุราหรือว่าพี่คริสติน่าอากิรานะคะขอนิดหนึ่งเป็นแบบ signature ของคุณคริสติน่าป๊อปนะคะหลายๆคนอาจจะคิดถึง
lip sync ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถ้า lip sync ถ้าเป็นพี่ตั๊กก็ตาต้องเบิกโตนิดนึงนะคะพี่ตั๊กก็จะพูดเสมอว่า เวลาหัวเราะเนี่ยนะคะให้เลิกตาขึ้นแล้วก็หัวเราะ <laughs> หัวเราะเนี่ยให้เลิกตาขึ้นให้เหลือกตาขึ้นเพราะว่ามันจะได้ไม่มีริ้วรอยของตีนกา ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห นี่คือเราเข้าใจว่าเราคุยกับพี่ตั๊กมยุราจริงๆนะ แต่อันนี้คือพี่คริสติน่าป๊อปนะคะเรียกว่ามยุรา2อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เวลากลับมาเมืองไทยแล้วเราก็จะแบบว่าคิดถึงเขาอะมอบเสียงหัวเราะอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าพี่คริสติน่าป๊อปเป็นคนหนึ่งที่ร่าเริงและสดใสนะคะก็ต้องบอกแบบนี้เลยวันนี้รายการจุดเดือดค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่คริสติน่าป๊อปนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ผลงานต่างๆเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์ นะคะหรือว่างานละครงานซีรีส์ต่างๆนะคะคาดว่าจะหลั่งไหลเข้ามามากมายนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณพี่คริสติน่าป๊อปค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะฝากขอบคุณรายการด้วยนะคะฝากติดตามคริสติน่าป๊อบด้วยนะคะมีกำลังใจให้กันแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ชีวิตค่ะสู้ๆค่ะ
อ่ะพี่คริสติน่าป๊อบสุดท้ายนิดนึงแฟนคลับเขาขอมาเขาบอกว่าคืออยากให้คุณกล่าวถึงหรือพูดถึงแฟนคลับหน่อยค่ะ
อ๋อพูดถึงแฟนคลับใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับแฟนคลับคริสติน่าป๊อบที่ ติดตามกันมานานแสนนานไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram ทาง TikTok หรือว่าทาง นะคะก็ต้องขอบคุณมากที่รักกันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันและไม่เคยทิ้งกันเลยก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดสมความปรารถนา เจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงเฮงปังปังรวยๆค่ะสู้ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ นี่คือกำลังใจดีๆและการแชร์ประสบการณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสุ่มเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้านะคุณผู้ชมคือเธอมาบอกเล่าประสบการณ์ที่ก้าวข้ามผ่านมาได้เพราะ
ขอบคุณค่ะ
1 แอปพลิเคชัน TikTok 2 คือธรรมะและ 3 คือคนในครอบครัวล้อมรั้วนะฮะแล้วก็มอบความรักให้กันนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าณเวลานี้ ทุกกำลังใจมีความหมายทุกกำลังใจนะคะส่งมอบให้กับทุกคนหรือว่าคนข้างๆเราเนี่ยแหละค่ะตบบ่าแล้วถามเขาว่าเหนื่อยไหม สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้รักเสมอคำเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมเราเชื่อแน่ว่าเป็นคำเติมเต็มให้หัวใจพองโตมากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งนะคะที่เล็กซี่อยากจะฝากทุกๆคนเลยกับการดูแลสุขภาพตัวเองตบบ่าแล้วถามค่ะว่าเหนื่อยไหมร่างกายของเราเหนื่อยไหมสุขภาพของเราที่ใช้กันมานานแสนนานวันนี้มีอีกหนึ่งการดูแลสุขภาพดีๆอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆสำหรับสุขภาพของเราโดยเฉพาะค่ะร่างกายของเราเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้ว่าเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยแต่เราควรที่จะดูแลเขาวันนี้ตัวช่วยดีๆสำหรับผลิตภัณฑ์ DB9 ค่ะตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นการดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพร9ชนิดด้วยกันสมุนไพรเหล่านี้ค่ะจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงดียิ่งขึ้นหลายๆคนสงสัยว่าผู้ป่วยในส่วนของความดันเบาหวานหัวใจรับประทานได้ไหมโทรสอบถาม call center ของเราก่อนได้รวมไปถึงค่ะสอบถามโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆของเราก่อนได้ที่เบอร์ 026669456 ย้ำนะ 026669456 เรามีโปรโมชั่นจัดแถมในส่วนของคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกและแถมในส่วนของกาแฟกระชายขาวด้วยค่ะคุณผู้ชมเซตนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะโทรสอบถามทีมงานโทรสอบถาม call center ของเราก่อนได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการจุดเดือดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการจุดเดือดตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ